สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้ว ร้านปอรุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็มาเปิดราคาแบ่งปัน FC เหมือนเดิมนะครับผม ก็คันนี้จดปี 45 นะครับ รถ Nissan Frontier เป็น 4 ประตูนะ ใครหาเข้าป่าเข้าสวนอยู่ผมว่าอย่างสุดยอดเลยคันนี้ สีอย่างสวยเลย สวยจริงๆครับคันนี้จดปี 45 เป็น ZD30 นะครับ ZD30 สภาพสวยครับสวย นี่บันไดข้างก็มีนะ นี่บันไดข้างก็มีสวย อันนี้ก็ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย รีวิวฝั่งซ้าย ที่ผมซื้อผมชอบแบบรถ เดิมบาง เดิมจริงๆครับคันนี้ เดิมทั้งคัน สวยนะคันนี้ผมดูดีก็สวย มองยังไงก็สวยฝั่งซ้ายก็สวยฝั่งขวาก็ยังสวย นี่สวยมาก นิสสัน ZD30 นะครับผมยางเป็นขอบ 15 นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 15 อย่างดีแล้วเนี่ย 235/70 ขอบ 15 นะครับผมล้อแม็กทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ แบบนี้แม็ก 4 เส้น เดี๋ยวเปิดราคาในคลิปจะตกใจแบ่งปัน FC เหมือนเดิม นี่ อันนี้สภาพฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย เป็นไง สวยไหม สวย ผมบอกแล้วว่าสวย เห็นไหม นี่เดี๋ยวผมพาไปดู เปิดประตูฝั่งซ้ายดูดิ ซับเป็นยังไงบ้าง นี่ ฝั่งซ้าย นี่ สภาพฝั่งซ้ายครับผม เห็นไหมสภาพฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก็มีรอยผุตรงนี้นะครับมีรอยผุหน่อยหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ แต่คอนโซลสวยนะ คอนโซลอย่างสวยเลย ผมถามว่า ผมยกก็ได้ แยกก็ได้ ผมแล้วแต่ลูกค้าชอบ ถ้าอะไรตัวไหนของใครเสียเนี่ย ถามผมได้ครับ ผมแยกได้หมดแหละ นี่ Frontier แต่คอนโซลสวยจริง สวยจริงคอนโซล คอนโซลสวย สวยจริงครับคอนโซล สวยมากคอนโซลสวยจริง คันนี้ เป็น ZD30 นะ เครื่อง 3,000 เลยตัวนี้ สวย ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ฝั่งขวา นี่ ซับยังงามเลยว่ะ สวยจริง ฝั่งขวาเนี่ย หลังคาก็สวยนะครับ หลังคาสวย สวยมากเลยหลังคา สวย กระจกเป็นสแตนเลสด้วย สแตนเลสอย่างดี นี่ข้างหน้าข้างนี้ ดูข้างหน้า นี่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็เป็นประมาณนี้ ผมเปิดฝาโปร่งไว้แล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาแห้งเดิมไม่รีวะเดิมมากครับ ตัวนี้เดิมสแตนเลสกระจกทั้งซ้ายขวาเลยครับ กระจกสแตนเลสทั้งซ้ายขวา เบาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่เบาะมีรอยย่นอยู่ครับ รอยย่นรอยขาดของเบาะธรรมดาครับรถใช้งานมา แต่พวงมาลัยเรือนไมค์คอนโซลนะสวย วงพวงมาลัยสวยนะครับ สวยมาก ไม้ขาวด้วย ไม้ขาวนี่คอนโซลนะสวย ผ้าหลังคา ผ้าหลังคา ผ้าหลังคาก็สวยครับผ้าหลังคาสวย ผ้าหลังคาสวยมากแต่ว่ามีรอยผุนะครับ ตรงนี้ มีรอยผุหน่อยธรรมดาครับรถสภาพใช้งานมา อันนี้ซับฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา เป็นไฟฟ้าทั้ง4บาน ซับฝั่งขวา อันนี้ซับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันฝั่งขวาพูดผิด ซับฝั่งขวาเหมือนกัน นี่ครับ ฝั่งขวาก็สวยนะ นี่ฝั่งขวา ฝั่งขวา แต่สีแห้งนะ แห้งมากเลยครับสี นี่เบาะหลัง เบาะหลัง เป็นไงครับเบาะหลังสภาพเบาะหลัง นี่ เบาะหลัง แห้งครับแห้งคันนี้แห้งมาก แห้งมากมีสภาพท้ายไฟท้ายไหมครับไฟท้าย แต่ฝั่งซ้ายมีรอยไฟท้ายแตกนะครับ ฝั่งซ้ายมีรอยแตกหน่อยนึงกระบะแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์กระบะแม็กไลเนอร์คัสซีคัสซีก็จะประมาณนี้ครับคัสซีแห้งมากคัสซีแห้งคัสซีก็จะประมาณนี้คัสซีก็จะประมาณนี้ ถามว่าผมเปิดราคาไปบางที ไม่ได้เป็นคันผมก็แยกครับ ผมแยกหมดแล้วครับ ผมเป็นร้านขายอะไรอยู่แล้วอันไหนพอขายผมขายหมดครับ แต่สวยคันนี้สวยจริงสวยมาก ผมชอบแต่คอนโซลนี่แหละคอนโซลยังงามเลยวะคอนโซลผมได้แตกมาซื้อนะครับเนี่ยยังงามเลยคอนโซลสวยมาก เครื่องเป็น ZD 3000นะครับผมเป็น ZD 3000นี่เครื่องแป๊บนึงนะครับเครื่องเป็น ZD 3000นะครับผม นี่ ใครมองหาอยู่ให้ไวนะครับ ZD ยกแยกได้หมดแล้วแต่ลูกค้าชอบโทรเข้ามาสอบถามกันครับ ยกแยกได้หมดเลยแล้วแต่ชอบ ได้ชาร์จได้สตาร์ททุกอย่างครบคอมแอร์อะไรครบครบทุกอย่างครับครบหมดนี่ สวย ก็จะประมาณนี้แหละครับยกหัวขึ้นมา ก็จะประมาณนี้เป็นประมาณนี้นี่เห็นไหม สวยไหมนี่ ประมาณนี้แหละครับเรายกหัวขึ้นมา ก็นี่คาน เลขคานเดิมยังอยู่นี่ครับ เลขคานเห็นไหมครับ เพเลขคานแผ่นเพจนี่แผ่นเพจก็อยู่ตรงนี้ นี่แผ่นเพจอยู่ตรงนี้ แล้วแต่ลูกค้าชอบครับว่าอยากได้อะไรตัวไหนเครื่องเกียร์ผมก็แยกแล้วแต่ชอบหมดเดี๋ยวเปิดเป็นคันก่อนดีกว่าถ้าถามว่าถ้าแยกได้ไม่แยกได้ นี่ครับแป๊บนึงครับ แยกได้แยกได้หมดแหละ นี่ แยกได้หมดเห็นไหมครับ นี่ สภาพนี้นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนทุกอย่างอยู่กับผมรถคันนี้จดปี45นะครับผมเล่มอยู่กับผมนี่เล่ม นี่อยู่กับผมนะครับเล่มครบเลย นี่เห็นไหมอยู่กับผมครบเลยเล่มทุกอย่างอยู่กับผมแต่เครื่องนี่ลูกค้าเก่าว่าเครื่องไม่ติด เครื่องไม่ติดเครื่องน่าจะมีปัญหามา ตามดูนะครับเครื่องน่าจะมีปัญหามาเพราะมันไม่ติดถ้าถามว่า ผมเปิดราคาเนี่ยเท่าราคาแบบแยกอะไรนะ เท่ากับแยกอะไรเลยใครซื้อไปขายต่อก็ยังมีกำไรนี่นะ Frontier เนี่ยหายากนะ4ประตูสภาพเนี่ย บอกกันตรงๆเครื่อง ZD ด้วยเป็น ZD 30ด้วย จดปี45เครื่อง 3,000 อย่างสวยสวยจริงคันนี้ ถ้าลูกค้าจะเอาทั้งคันนะครับผมเปิดราคาก่อนถ้าแยกโทรมาถามกันจะให้ไล่ทีละอย่างเนี่ยฝากระโปรงแก้มไฟตาไฟหน้านี่คลิปนี้ไม่แล้วง่ายครับดูแล้วบ่เป็นแต่แล้วง่ายดอกคลิปนี้ เอานี่เลยครับ สภาพนี้นะ ใครจะเอานะ เอาไป จะบาทดีวะ เอาไป 58,000ไป ถูกใจจัดส่งให้ฟรี ถ้าผมเปิดแพงลดได้ทุกราคาย้ำลดได้ทุกราคาขอแค่โทรมาต่อกันนะครับผม ลดได้ทุกราคา Nissan Frontier 4ประตูเล่มทะเบียนชุดโอนครบทุกอย่างอยู่กับผมลดได้ทุกราคา สนใจก็โทรมาได้ครับเบอร์ 0809197704 0849549907 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองเชียงกงอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างโอ้ยแต่ถามมาสภาพนี่ผมว่างามว่ะ เบิ้งจังไดก็งาม ขนาดถ่ายในกล่องนี่โตจริงให้งามครับว่าลีซะ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้กันเป็นกำลังใจให้ปอรุ่งเรืองเชียงกงด้วยนะครับผมเราจะอัปเดตรถทุกวันนะว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้างเพื่อแบ่งปัน FC นะครับผมขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ